นะครับนะครับ ตะกรุดพิสมรใบลานนะครับบางปืนเนี่ยนะครับลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงนะครับ ลักษณะเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งลงรักปิดทองกับไม่ปิดทองเห็นไหมครับ ด้านขวามือผมเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ปิดทองนะครับลักษณะเดี๋ยวผมให้ดูทีละอันนะครับ ลักษณะนะครับไม่ปิดทองเนี่ยนะครับเห็นไหมลักษณะในการถักของเขานะครับ นี่ ก็จะบ่งบอกได้นะครับลักษณะเห็นไหมครับการถัก นี่ดูเชือกเห็นไหมครับวิธีลงรักปิดทองยังไงเห็นไหมครับแบบนี้นะครับเรียกว่าตะกรุดพิสมรใบลานบางปืนนะครับลายเซ็นพระอาจารย์ท่านกำกับอย่าง เห็นได้ชัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไม่ปิดทองนะครับตะกรุดพิสมรใบลานบางปืนเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องรางชุดเล็กนะครับของพระมหาสุรศักดิ์นั่นเองนะครับขั้นตอนการสร้างนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ายุ่งยากมากๆนะครับเพราะว่าการที่จะสร้างตะกรุดอันนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับพระอาจารย์ท่านนะครับ ต้องนำใบลานต้นตาลที่ขึ้นอยู่ ที่ปากคลองบางปืนเท่านั้นนะครับ นะแล้วลักษณะเนี่ยนะครับโดยใบตาลที่จะได้เนี่ยต้องเป็นยอดใบลานนะครับเดือน 5 เป็นใบตาลอ่อนเท่านั้นใน 1 ปีเนี่ยจะทำตะกรุดได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับการทำตะกรุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ลักษณะเนี่ยก็ จะมีต้นตำรับอยู่แล้วนะครับในทางพระ สายแม่กลองอยู่แล้วนะครับก็จะมีหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับแล้วก็จะมี หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับแล้วก็จะเป็นหลวงปู่แจ้งวัดประดู่นั่นเองนะครับลักษณะนะครับก็จะมีการถักแบบนี้เห็นไหมครับนี่ลักษณะการถักจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะแบบไม่ปิดทองนะครับแค่ลงรักอย่างเดียวนะครับนี่ลักษณะเดี๋ยวผมหยิบอันปิดทองให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับพยายามจะไม่อยากจับมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทองที่ปิดเนี่ยนะครับจะหลุดติดตามมือมานะครับอันนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตะกรุด พิสมรใบลานบางปืนนั่นเองนะครับนี่ ลักษณะนะครับในการถักเห็นไหมครับ การลงรักปิดทองเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นเอกลักษณ์ของวัดอยู่แล้วนะครับเป็นเอกลักษณ์ทางวัดอยู่แล้วนะครับใครมีแบบนี้ก็ส่งมาได้นะครับยินดีรับเช่านะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ นะครับลักษณะเห็นไหมครับการถักเนี่ยจะเหมือนกันเลย2อันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไม่ปิดทองลงรักนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นปิดทองลงรักเห็นไหมครับนี่ลักษณะ ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ให้จำการถักให้ดีนะครับ นะแล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็นตะกรุดโลกธาตุนะครับตะกรุดโลกธาตุนะครับใบลานนั่นเองนะครับ ลักษณะเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีการเขาเรียกว่าการม้วนละกันนะครับการม้วนเห็นไหมครับการม้วนของเขาเนี่ยของวัดประดู่พระอารามหลวงเนี่ยของวัตถุมงคลของพระมหาสุรศักดิ์เนี่ยนะครับก็จะมีการเขาเรียกว่าการม้วนเห็นไหมครับที่เป็นเอกลักษณ์ ของวัดเขาเลยนะครับแล้วก็จะมีไหมเจ็ดสีเนี่ยพันอยู่ด้านนอกเห็นไหมครับ นี่นะครับการพันนะครับข้างในนะครับก็จะเป็นนะครับ เขาเรียกว่ารอยจานหรืออักขระทุกอย่างนะครับที่พระอาจารย์ท่านเมตตาเขียนลงไปแล้วก็ปลุกเสกนะครับอันนี้ก็จะมีลายเซ็นพระอาจารย์เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วก็จะเป็นตัวยันเห็นไหมครับแล้วก็จะมีไหมเจ็ดสี นะครับเป็นการพันอีกหนึ่งรอบนะครับลักษณะนะครับนี่ก็จะมีทั้งหมด3ขนาดนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นะครับขออภัยด้วยนะครับมือสั่นๆนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นอันจิ๋วนะครับหรืออันเล็กนั่นเองนะครับการถักเหมือนกันเห็นไหมครับการถักจะเหมือนกันแล้วก็จะมีไหมนะครับนี่แล้วก็ขนาดกลางก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ จะมีเล็กกลางใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่สุดนะครับแบบนี้เนี่ยจำนวนการจัดสร้างเนี่ยก็ถือว่าน้อยนะครับน้อยมากนะครับนี่ เห็นไหมครับเป็นตะกรุดโลกธาตุนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าตะกรุดโลกธาตุนะครับเป็นใบลานนะครับนี่ เห็นไหมครับให้จำลักษณะการถักไว้นะครับ ไหมเห็นไหมครับจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จำนวนการพบเจอเนี่ยก็ถือว่าน้อยนะครับไม่ได้เยอะนะครับวันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าเป็นของที่ ค่อนข้างที่จะหายากนิดหนึ่งนะครับอันที่3นะครับวันนี้เราจะมาดูกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมากทุยนะครับเป็นหมากทุยนะครับหมากทุยเนี่ยก็จะมีทั้งถักเชือกนะครับแล้วก็พันเชือกนะครับลักษณะการถักแบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการถักนะครับเห็นไหมการถักเนี่ยก็จะเหมือนลักษณะเหมือนเบี้ยแก้เห็นไหมครับ จะมีห่วงนะครับการถักก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่อันนี้คือเรียกว่าการถักนะครับแต่ถ้าเป็นการพันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นะครับการพันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะก็จะดูอาจการพันเนี่ยอาจจะเละนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าการพันเนี่ยอาจจะพันแบบมั่วๆไปเลยเห็นไหมครับ นะครับ ลักษณะการถักเนี่ยแต่ละลูกก็จะการถักนะครับ การพันขออภัยครับการพันเนี่ยก็ลักษณะจะไม่เหมือนกันสักลูกหนึ่งต้องพูดอย่างนี้ก่อน นะครับแบบเนี้ยเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นลงรักปิดทองนะครับดูได้ง่าย เห็นไหมครับมีห่วงเหมือนกันนะครับ ห่วงอันนี้อาจจะหลุดไปแล้วเห็นไหมทองแบบปิดติดมือนะผมพยายามจะไม่จับเยอะเห็นไหมครับ ลักษณะเนี่ยนะครับ การเขาเรียกว่าการถักนะครับการถักก็จะดูแบบเรียบร้อยแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้คือการถัก ลายเซ็นพระอาจารย์ครับแล้วก็จะเป็นจานนะครับ การถักเนี่ยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าการพันเนี่ยให้ดูลักษณะเห็นไหมครับก็จะเป็นแบบ การพันที่แบบเขาเรียกว่าพันแบบทางนี้ทางซ้ายขวาเห็นไหมครับลักษณะการพันก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับจุดนี้ก็คือจะแยกได้นะครับแต่ถามว่าระดับความหายากเนี่ยก็เหมือนกันทั้งคู่นะครับอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชือกไหมเห็นไหมครับข้างในเนี่ยนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเขาเรียกว่า มวลสารนะครับที่พระอาจารย์ท่านเมตตานะครับ ตำแล้วก็ปั้นลงไปในนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเชือกสีแดงลักษณะ จะเป็นเชือกสีแดงแบบนี้เห็นไหมครับ นี่อาจจะเป็นรอยทองที่ผมจับเมื่อกี้หรือเปล่านะครับเห็นไหมครับก็จะมี มวลสารอยู่ข้างในนะครับนี่นะครับอันต่อไปนะครับก็นะครับจะเป็น ลูกอมไหม7สีนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีตามวันเกิดเลยนะครับ7สีนะครับเกิดนะครับวันไหนก็อย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยนะครับเป็นไหม7สี เห็นไหมครับ ถามว่าการแยกดูยังไงนะครับลักษณะอย่างที่ผมบอกนะครับวัตถุมงคลทุกอย่างนะครับจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละวัดจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับการถักเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีเอกลักษณ์ในการถักแบบนี้นะครับ เอกลักษณ์ในการถักแบบนี้ นะครับการถักจะต่างกันนะครับ นี่เห็นไหมครับข้างในก็จะเป็นเนื้อผงเห็นไหมครับเป็นมวลสารที่พระอาจารย์ท่านเมตตาเนี่ยนะครับรวบรวมนะครับแล้วก็ตำลงไปนะครับแล้วก็เอามาปลุกเสกแล้วก็มาพันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะพบเจอในยุคสมัยต้นๆนะครับยุคนี้ก็จะไม่ค่อยมีแบบนี้ออกมาให้เห็นแล้วนะครับนี่นะเป็นไหมเจ็ดสีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับลักษณะเนี่ย ความหายากเนี่ยคือพอกันเลยนะครับยุคต้นๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเห็นไหมครับการถักดูเป็นเอกลักษณ์ได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็มาอันสุดท้ายนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นน้ำเต้านะครับเนื้อตะกั่วรุ่นแรกนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ วัตถุมงคลทุกอย่างนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยเข้ามาศึกษาใหม่หรือเข้ามาเก็บใหม่เนี่ยถ้าจำลายเซ็นพระอาจารย์ท่านได้เนี่ย บอกเลยนะครับว่าจะไม่มีทางที่จะโดนเกแน่นอนเห็นไหมครับลักษณะการจานของพระอาจารย์ท่านเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเห็นไหมครับลายเซ็นนะครับ นี่นะครับลายเซ็นอันนี้นะครับก็จะเป็นไหมเห็นไหมครับไหมพันอยู่ตรงนี้นะครับเนื้อเนี่ยก็จะเป็นตะกั่วเห็นไหมครับเนื้อเป็นตะกั่ว ด้านบนมีจานด้วยนะครับอันนี้ด้านล่างนะครับนี่พลิกมานะครับก็จะมีมวลสารอยู่ข้างในนะครับมีมวลสารอยู่ข้างในแล้วก็จะมีจีวรปิดอุดตูดอีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าน้ำเต้าตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วรุ่นแรกนะครับ เนื้อตะกั่วรุ่นแรกเลยนะครับนี่ นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับนะครับวันนี้ก็นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ชุดต้องบอกว่าเป็นชุดตะกรุดละกันนะครับชุดตะกรุดใบลานตะกรุดโลกธาตุแบบว่าเขาเรียกว่า ชุดเล็กละกันชุดเล็กละกันนะครับวันนี้ก็นะครับเอามาให้ชมเอามาให้ดูกันสำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่ไม่เคยเห็นนะครับหรือว่าใครมีแบบนี้เนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับ
สำหรับใครที่มีวัตถุมงคลของพระอาจารย์เนี่ยผมยินดีรับเช่าเลยนะครับช่องทางการติดต่ออยู่ตรงนี้นะครับ